สวัสดีครับผมปากกะดีคนทามนะครับเมื่อนี้มาที่สวนของตายินนะครับสวนของตายินหรือว่าสวนอีกชื่อหนึ่งก็คือสวนอ่างกะสีทองนะครับ เป็น ก้าวตามพอสารต่อศาสตร์พระราชานะครับนี่คือแนวคิดของตายินนะครับผู้ที่ สูงวัยแต่ว่าสนใจเรื่องเกษตรนะนี่นะครับมื้อนี้มา อยู่หมองนี้ก็คือบ้านบ้านสะเอิงนะครับ บ้าน
บ้านสมสะอาดเขาเอิ้นบ้านสมสะอาดเนาะกับบ้านเดียวกันกับบ้านสะเอิงนะครับแต่ว่าแยกกันเนาะ
กับ นี่คือมองที่สูงนะครับอยู่รอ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 เพื่อนแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วม
นี่นะครับ
ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ น้ำ มื้อนี้มาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ครับ
นี่
อ่าเบิ่งบรรยากาศในการเก็บข้อมูลครับ เก็บกลาง
น้ำ
ทีมงาน
ทีมงาน
การเก็บข้อมูล
ครับ
ในบรรยากาศเนี่ย เก็บข้อมูลท่ามกลางน้ำท่วม
ท่วม
นี่นะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้พื้นที่ไรนึง
ประมาณ
ประมาณไรนึง
มอง
มองดูกันประมาณงานนึง
เกษตร
เกษตรผสมผสานอะไร สองสองเมลูก็ถือมาเที่ยวนะครับ
สอง สอง
สองเมลูก็ถือมาเที่ยวนะครับ
ว่าสิยันออกไป
ไปอยู่ครับ
นี่คือ
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์นะครับให้ผู้เบาก่อเป็นคนสัมภาษณ์นะครับในแปลงนี้
แต่ว่า
แต่ว่าผักที่ปลูกไว้ก็เริ่ม
เริ่ม
เริ่มห่างเริ่มเน่าเริ่มเสียนะครับ
โดยเฉพาะ
บักนี่
พวก
พวกเขือนี่ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มใต้แล้วนะครับบักพริกนะครับก็เริ่มใต้ นี่คือ
น้ำ
น้ำมัน
ขึ้นมาแห้งนี้ครับ
มาแห้งครับ น้ำขึ้นมาแห้งนี้นะครับนี่คือ
บรร
บรรยากาศตอนนี้นะครับ นี่คือในในสวนนะครับ ในสวนก็จะมีบักฮุงแต่ว่าตอนนี้น้ำซึมเข้ามาแล้วครับนี่น้ำซึมเข้ามาหมดถ้าขึ้นมาอีกจักห้าเส้นสิบเส้นนี่หายหมดครับแบบนี้เป็นการเกษตรผสมผสานนะครับแต่ว่าทางนี้ท่วมแล้วนะครับฟังนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ฟังนี้ไปบ่ได้แล้วผมไปบ่ได้แล้วครับน้ำท่วมหมดแล้วโอ้เสียดายเสียดายจะบอกคงเด้อบัดนี้เด้อบอกคงที่ใต้นี่ครับนี่เนาะผักผักกะมีกินแต่ว่านี่นะฮะบักฮุงกำลังงามครับหน่วยกล้วยกล้วยโอ้ยกล้วยเนาะนี่นะครับได้พายางอ้อมเลยนะครับน้ำท่วมอ้อมเลยนะครับนี่ก็น้ำนะครับน้ำท่วมอ้อมเลยนี่เห็นปะนี่ทางนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งทิศเหนือนะครับผักผักแต่ว่าทางตะวันตกนะครับทางนี้น้ำก็เริ่มท่วมคือกันทั้งน้ำมักกระท่วมหมดนี่น้ำนะครับนี่คือทางเข้ามานะครับนี่คือทางเข้ามานี่คือในสวนแต่ว่าในนี้นะครับใส่ใส่วัชพืชที่ลอยมากับน้ำนะครับตอนนี้เอามาสิปลูกผักนะครับนี่มะพร้าวที่ลือขึ้นมาจากในแป้งโคกหนองนานะครับที่น้ำท่วมแล้วก็ได้ลือขึ้นมาไว้นะครับนี่มะพร้าวที่ลือมาได้นะครับนี่ก็ไข่นี่ก็เป็ดที่เอามาจากพุ่นนะครับจากโคกหนองนาไข่เป็ดเอามาเลี้ยงไว้ไม่เตรียมไว้นะครับในเรื่องของการปลูกหลังจากฝนตกหลังจากน้ำลงนะครับโอ้มีลูกมีขนุนหน่วยสวย กล้องกล้องขี้เห็ดนะครับที่เหลือ น้ำท่วมหมดครับฟังนี่นี่ เสียหายหมดเลยครับ ท่วมหมดนะครับท่วมหมด นี่คือพื้นที่หนึ่งไร่นะครับตรงนี้คือแป้งผักนะครับ เห็นเป็นโดมขึ้นแต่ก็เรียบร้อยหมดนะฮะ นี่คือหมองเฮือน นี่หน่วยสุกเต็มอยู่นี่นี่นี่ เรียบมันลงลงนี่เออเออ
สีม่วงบ่
เจ๊แป้งเจ๊แป้งบ่ นี่คือตอนนี้กำลังสัมภาษณ์นะครับ นี่คือเจ้าของ พื้นที่นะครับพ่อยินนะครับตายิน ตัวนี้คือลูกสาวนะครับ พืชสดพืชสด พืชสด
ปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่ของตัวเองแล้วก็เอาเอาเป็ดมาใส่จองแล้วเอาผักตบชวาแน่ มาไว้แต่ว่า คุณนี่ช่วงน้ำน้ำนี่ก็จะเลี้ยงแดงให้มันแบบ แต่ว่าแปลงนั้นจะ
ตัวนี้บรรยากาศแม่กับลูกนะครับบ่เคยเห็นน้ำเพราะว่าอยู่อำเภอสนมแล้วก็ขาดน้ำมาดนนะครับ ใช่ใช่ขาดน้ำมาดน
เช้าก็ลืมกินยามา
ไม่เช้าไม่เช้าลืมกินยา
แน่
ออกออกใช่สดสดเลย
อะบอก นั่งในรับยาโค
รับยา อาการอาการหนักอาการหนัก มันมันกระเด็น มันเปียกมันเปียกมันเปียกนั่นโอ้ยเสื้อผ้าเปียกมาละ เสื้อผ้าเปียกมาละข้างหลังกัน
นั่งไม่ได้นะนั่งตักแม่ไม่ได้นะแม่นั่งนะ
นี่คนหนึ่งนะครับ เบิ่งสภาพน้ำ นี่คือสถานที่จริงนะครับ คนที่คนที่อยู่นี่ก็คือคนจริงนะครับ น้ำน้ำคือน้ำจริงนะครับนะครับมันมีตัวจักอย่างครับ
ท่วม
ท่วมก็ท่วมจริงครับตอนนี้ ปี
มือ
มือนี้ก็คือวันที่
วันที่
วันที่สาม
นะครับ
นะครับ
เดือน
เดือนพฤศจิกายน
หก
หกสี่
ท่วม
ท่วมจริงครับ
อยู่
อยู่ที่
บ้าน
บ้านโคกสะอาด
หรือว่า
หรือว่าอยู่ทาง ที่แหลมบัดสะอึง ขุดขุดหลังขุดหลังทางนี้
ขุดต่อ
ขุดต่อกันเลย
ขุดต่อ
พ่อพ่อนี่ขุดต่อผม พ่ออินบ่พ่อท่าน
ผม
ผมขุดแล้วพออินแล้วก็จะมาขุดเออ
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
โอ๊ะ
โอ๊ะตลอดสุดท้ายเนาะ ตลอดสุดท้าย กา ฝากนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงที่ฝากทิ้งท้ายไว้เท่านี้กับสวนของพ่อยินนะครับกับของน้องน้อยนะครับที่ เป็นกำลังใจให้นะครับถึงแม้สิน้ำท่วมนะครับแต่ว่า พืชผักถ้าหากว่าน้ำลดแล้วถ้ามัน
ยัง
ยังเหลือหยังทั้งหมดเหลือเฮาก็สิได้มาเบิ่งช่วยกันแล้วก็ให้มีหยังก็สิได้มาช่วยกันปลูกอีกทีนึงนะครับฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ ของสวนบ้านของตายินนะครับ
จะมี